สวัสดีลูกๆนักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามโรงเรียนสิรินธรที่น่ารักทุกคนค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะเป็นวิดีโอชี้แจงการเตรียมความพร้อมก่อนที่ลูกๆนักเรียนจะสอบ O-NET ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งปีการศึกษานี้นะคะเป็นการสอบที่ให้ลูกๆนักเรียนได้สมัครสอบเองตามความสมัครใจดังนั้นในวันอาทิตย์นี้สำหรับเด็กๆคนไหนที่จะต้องเข้าสอบนะคะเราจะต้องมาเตรียมความพร้อมว่าจะต้องปฏิบัติตนอย่างไรและจะต้องเตรียมอะไรบ้างในการเข้าสอบ ในลำดับแรกนะคะคุณครูจะให้นักเรียนดูตารางสอบ O-NET ของชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามก่อนนะคะในวันอาทิตย์ที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เราจะสอบนะคะโดยมีทั้งสิ้น สี่ วิชานั่นก็คือคณิตศาสตร์ภาษาไทยวิทยาศาสตร์และภาษาอังกฤษโดยการสอบเรียงตามวิชานะคะดังที่ได้แจ้งทีนี้เมื่อนักเรียนมาถึงสนามสอบแล้วนะคะสิ่งแรกที่นักเรียนจะต้องทำเลยก็คือการเข้าวัดอุณหภูมินะคะสนามสอบจะมีการวัดอุณหภูมิในเบื้องต้นให้นักเรียนหลังจากที่นักเรียนวัดอุณหภูมิเรียบร้อยแล้วนักเรียนจะต้องมาตรวจสอบรายชื่อเลขที่นั่งสอบสนามสอบนะคะโดยทางสนามสอบจะมีป้ายมีบอร์ดประชาสัมพันธ์ติดไว้บริเวณด้านหน้าโดมรวมใจสิรินธรเมื่อนักเรียนตรวจสอบรายชื่อเลขที่นั่งสอบแล้วนะคะก็ขอให้นักเรียนเตรียมความพร้อมจัดเตรียมอุปกรณ์ก่อนเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะประมาณเวลา แปดนาฬิกาตรงสนามสอบจะเริ่มประกาศอนุญาตให้นักเรียนขึ้นอาคารสอบได้นะคะดังนั้นลูกๆนักเรียนที่จะมาสอบในวันอาทิตย์นี้นักเรียนควรจะมาก่อนเวลา แปดนาฬิกาเพื่อจะต้องมาเตรียมความพร้อมในเรื่องของการวัดอุณหภูมิการเตรียมอุปกรณ์ต่างๆนะคะ วิชาแรกที่เราจะเริ่มสอบนั่นก็คือวิชาคณิตศาสตร์นะคะเริ่มสอบในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบนาฬิกา วิชาคณิตศาสตร์นักเรียนจะมีเวลาในการทำข้อสอบ เก้าสิบนาที หลังจากนั้นนะคะนักเรียนจะมีเวลาพัก สามสิบนาทีซึ่งในช่วงพัก สามสิบนาทีนี้สนามสอบจะไม่อนุญาตให้นักเรียนออกจากอาคารสอบนะคะ หลังจากนั้นนะคะนักเรียนจะเริ่มสอบวิชาที่สองเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบสองนาฬิกา โดยเริ่มสอบรายวิชาภาษาไทยนะคะซึ่งจะเป็นทั้งแบบปรนัยและอัตนัยภาษาไทยนักเรียนจะมีเวลาในการทำข้อสอบ เก้าสิบนาที เมื่อนักเรียนทำข้อสอบภาษาไทยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนจะมีเวลาพักรับประทานอาหาร สามสิบนาทีนะคะในตารางที่คุณครูนำมาให้เนี่ยคุณครู ใส่จำนวนนาทีผิดนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนักเรียนจะมีเวลาพัก หกสิบ นาทีนะคะ หลังจากนั้นในช่วงบ่ายเวลา สิบสามนาฬิกาจะเริ่มสอบวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ดังนั้นก่อนเวลา สิบสามนาฬิกานั่นก็คือเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนักเรียนควรที่จะเตรียมความพร้อมก่อนขึ้นอาคารสอบแล้วนะคะ เขาจะให้นักเรียนขึ้นอาคารสอบเนี่ย ช่วงเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที แล้วเมื่อถึงเวลา สิบสามนาฬิกานักเรียนก็จะเริ่มสอบรายวิชาที่สามนั่นก็คือรายวิชาวิทยาศาสตร์ นักเรียนจะมีเวลาสอบรายวิชาวิทยาศาสตร์ เก้าสิบ นาทีนะคะ และก็มีเวลาพัก สามสิบ นาที โดยการพัก สามสิบ นาทีนี้ สนามสอบจะไม่อนุญาตให้นักเรียนออกจากอาคารสอบเช่นเดิมนะคะ หลังจากนั้นเวลา สิบห้านาฬิกาถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบ นาที นักเรียนสอบวิชาภาษาอังกฤษ โดยใช้เวลาสอบ เก้าสิบ นาที และนี่ก็คือตารางสอบ O-NET ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าอุปกรณ์ที่นักเรียนจะต้องนำเข้าห้องสอบและที่สนามสอบอนุญาตให้นำเข้าห้องสอบได้นั้นมีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยนะคะก็คือดินสอดำ สอง บี นะคะ ลูกๆนักเรียนคนไหนที่กลัวว่าจะเสียเวลาในการเหลาดินสอระหว่างเตรียมความพร้อมเอ่อระหว่างสอบเนี่ยกลัวว่าถ้าต้องมานั่งเหลาดินสอในห้องสอบจะเสียเวลานักเรียนก็เตรียมมาสองแท่งสามแท่งก็ได้นะคะ แล้วแต่ความถนัดของนักเรียนนะคะ อันที่สองเลยก็คือปากกาสำหรับเซ็นชื่อ ในที่นี้นะคะ คุณครูขอให้ นักเรียนนำปากกาลูกลื่นสีน้ำเงิน ย้ำนะคะ จะต้องเป็นปากกาลูกลื่นสีน้ำเงิน บางปีนักเรียนใช้ปากกาหมึกซึม สีดำอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งมันก็มันมันไม่ถูกนะคะ แล้วก็บางทีปากกาหมึกซึมเนี่ยมันซึมไปโดน กระดาษคำตอบทำให้กระดาษคำตอบเสียหาย นักเรียนก็จะต้องมานั่งฝนกระดาษคำตอบใหม่ ดังนั้นปากกาที่ใช้นะคะ ก็ขอให้เป็นปากกาลูกลื่นสีน้ำเงินนะคะ ปากกาใช้ในกรณีที่นักเรียนจะต้องเขียน เช่น การลงลายมือชื่อนะคะ หรือในกรณีที่ อย่างเช่นวิชาคณิตศาสตร์นะคะ อาจนักเรียนอาจจะต้องเขียนตัวเลขลงไปในกระดาษคำตอบ อันนี้ให้นักเรียนใช้ปากกาลูกลื่นสีน้ำเงิน แต่อะไรที่เป็นการฝน นักเรียนจะต้องใช้ดินสอดำ สอง บี นี่คือการใช้ประเภทนะคะของอุปกรณ์การเขียนให้ถูกต้องนะคะ อันต่อไปนะคะ นาฬิกา นาฬิกาสนามสอบอนุญาตให้นำเข้าห้องสอบได้นะคะ แต่จะต้องเป็นนาฬิกาธรรมดาแบบเข็มก็คือแบบนี้นะคะ ไม่อนุญาตให้นำนาฬิกาดิจิตอล นาฬิกาที่เป็นตัวเลขนะคะ หรือสมาร์ทวอชแบบนี้นะคะ ซึ่งเป็นนาฬิกาที่สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้ แบบนี้สนามสอบไม่อนุญาตให้นำเข้าห้องสอบแล้ว สนามสอบก็ไม่อนุญาตให้นักเรียนฝาก อุปกรณ์เหล่านี้ไว้กับคณะกรรมการคุมสอบนะคะ ดังนั้นถ้านักเรียนทราบแล้วนะคะ นักเรียนก็ไม่ต้องนำมาโรงเรียนเลย เราจะได้ไม่ต้องกังวลว่าเอ๊ะสมาร์ทวอชเราจะหายหรือเปล่านะคะ อันต่อไปที่อนุญาตให้นักเรียนนำเข้าได้ก็คือกบเหลาดินสอนะคะ อันต่อไปก็คือยางลบดินสอ ยางลบดินสอของใครที่เพิ่งซื้อมาใหม่ มันก็จะมีปลอกยางลบนะคะ ให้นักเรียนดึงปลอกออกด้วยนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญเลยที่นักเรียนจะขาดไม่ได้ นั่นก็คือบัตรประจำตัวประชาชน สำหรับนักเรียนคนไหนที่บัตรประจำตัวประชาชนหาย ในช่วงนี้ยังมีเวลานะคะ ในการไปทำบัตรใหม่ ก็ขอให้นักเรียนรีบไปทำบัตรนะคะ หากนักเรียนไม่มีบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ย สนามสอบจะไม่อนุญาตให้นักเรียนเข้าห้องสอบ แต่ถ้านักเรียนไม่มีบัตรประจำตัวประชาชน แต่นักเรียนมีบัตรอื่นที่ทางราชการออกให้ เช่น ใบขับขี่ บัตรนักเรียนนะคะ สนามสอบถือว่าเป็นบัตรที่ทางราชการออกให้นะคะ ก็จะอนุญาตให้นักเรียนนำเข้า บัตรใดที่นักเรียนเอามาใช้แทนบัตรประชาชนนะคะ จะต้องเป็นบัตรที่ทางราชการออกให้ มีเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก มีรูปถ่ายของนักเรียน และก็จะต้องเป็นบัตรที่ยังไม่หมดอายุการใช้งานนะคะ สำหรับอุปกรณ์ที่ห้ามนักเรียนนำเข้าห้องสอบเลย นั่นก็คือโทรศัพท์มือถือ วิทยุติดตามตัว หรือเครื่องมือสื่อสารทุกชนิดนะคะ ที่ใช้ในการสื่อสารได้ ห้ามนำเข้าห้องสอบโดยเด็ดขาด อันต่อไปก็คือเอกสารนะคะ เอกสารต่างๆ อาจจะเป็นใบที่นักเรียนปริ้นออกมาระเบียบการอะไรแบบนี้นะคะ ไม่ต้องนำเข้านะคะ อันต่อไปก็คือคุณครูแจ้งไปแล้วนะคะ นั่นก็คือ Smart Watch นะคะ สำหรับในเรื่องต่อไปนะคะ ระเบียบการเข้าห้องสอบ ระเบียบการเข้าห้องสอบเราจะปฏิบัติแบบนี้เหมือนกันทั่วประเทศนะคะ ก็คือ หนึ่ง ไม่มีเลขที่นั่งสอบ ไม่มีสิทธิสอบ ดังนั้นนักเรียนมาถึงสนามสอบแล้ว ให้นักเรียนตรวจสอบรายชื่อของตัวเองให้ดีนะคะ สอง ไม่มีบัตรแสดงตน ไม่มีสิทธิสอบ ออกจากบ้านอย่าลืมตรวจสอบดูนะคะ ว่านำบัตรแสดงตนมาด้วยหรือไม่ สาม ไปผิดสนามสอบไม่มีสิทธิสอบ สี่ ไปสายเกิน สามสิบ นาทีไม่มีสิทธิสอบในรายวิชานั้น ห้า ห้ามนำเครื่องมืออุปกรณ์สื่อสารเข้าห้องสอบโดยเด็ดขาดนะคะ หก ให้นั่งสอบจนหมดเวลาสอบ เจ็ด อนุญาตให้นำนาฬิกาเข้าห้องสอบได้ แต่จะต้องเป็นนาฬิกาธรรมดาที่ใช้ดูเวลาเท่านั้น ไม่อนุญาตให้นำนาฬิกาดิจิเอ่อนาฬิกาดิจิตอลหรือนาฬิกาที่สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้เข้าห้องสอบนะคะสำหรับการสอบ O-NET ในวันอาทิตย์ที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ คุณครูก็ขอให้ลูกๆนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนสิรินธรทุกคน ประสบความสำเร็จและโชคดีในการสอบ ด้วยความปรารถนาดีจากคุณครูระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม สวัสดีค่ะ